เอาโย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 ่เพื่อนๆได้ยินกันหรือเปล่าครับผมตอนนี้ OIC Report เสียงตามสายมาแวว ช่วงนี้นะฮะยศครับขอบอกนิดนึงเลยก็แล้วกันผมเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนๆในโรงเรียนมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะน้ำหนักตัวของเพื่อนๆเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้น
ครับ ยังไงฮะ จริงเหรอ
พุงเริ่มใหญ่ขึ้นมีแก้มย้อยพุงย่อนอย่างคุณเนี่ยฮะ
แหมหลังกินข้าวเสร็จก็ต้องมีขนมหวานนิดนึงเพื่อแบบว่าสำราญใจอ่ะ
สำราญใจแต่ไม่สำราญพุงนะยศ
ทำไมครับ
พุงมันออกนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาวิธีการลดกันดีกว่านะฮะลดพุงลดความอ้วนตอนนี้นะฮะเราก็เป็นห่วงน้องๆมากเลยเราก็เลยมีกีฬานะฮะที่จะแนะนำน้องๆนะครับสำหรับการลดความอ้วนเนี่ย
ทำไมครับ กีฬาเหรอ
มาแนะนำกันใช่มันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งเลย
อะไรอะครับมันคืออะไรครับ
ฮุลาฮูป รู้จักฮุล่าฮูปกันมา รู้จัก
โอ้ยรู้จักด้วย
เออ
นี่นี่นี่เห็นกลุ่มนั้นมากกำลังเล่นกันอยู่เลยนะนี่นี่
โอ้ยมีโชว์คือเนี่ยเห็นตามตอนเช้าๆนะตามโรงเรียนเนี่ยก็จะมีบางโรงเรียนเนี่ยขึ้นมาแบบโชว์บนโรงเรียนเลยนะโชว์กันหน้าเวทีเลย
นี่ <laughs> ครับ โอ้ย นี่อย่าว่าแต่ตามโรงเรียนเลย
ครับ
เด็กข้างบ้านนี่ก็เล่นกันเหมือนกันเอามาแข่งกันเลยนะแบบอยู่ตรงหัวปากซอยอ่ะนั่งเล่นกันแข่งกันใครที่นานที่สุด
จริงเหรอ
จริง
โหแจ่มมากอ่ะ
สุดยอดมากเป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบว่าเอามาเล่นกันนี่นี่โชว์ตัวอย่างนี่นี่
ครับผมแต่ก่อนจะโชว์ตัวอย่างเนี่ยกรุณานะฮะช่วยเล่นทุกวันด้วยนะครับยศเพราะว่าเอาแต่กินแบบนี้นะฮะระวังจะอ้วนลงพุงนะครับผมเพื่อนๆนะฮะยังไงไกด์ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับกีฬาฮุล่าฮูปอย่างเงี้ยให้เล่นกันทุกวันนะครับหลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จปั๊บเนี่ยมีเวลาว่างไปเล่นฮุล่าฮูปกันสักหน่อยเผื่อว่าจะลดเอวอะไรได้บ้าง
ทำไมครับ โอ้ ถูกต้องครับ
โอ้ยใกล้เวลาเรียนแล้วหมดเวลาต้องไปเรียนแล้วอ่ะ
เฮ้ยงั้นเราสองคนลากันก่อนดีกว่าครับ
เสียงตามสายหมดแค่นี้ครับผมไอตีน้อยไกด์ไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับยศใจแอนครับบ๊ายบาย อร่อยนะอร่อยนะ